ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำที่เงียบสงบ ชีวิตของผู้คนดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ท้องฟ้ายามเช้าตรู่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทอง ส่องแสงอ่อนๆลงมาที่ผืนน้ำที่ใส จนเห็นเป็นพื้นดินเบื้องล่าง ในหมู่บ้านนี้มีหญิงสาวผู้เลอโฉม นามว่าสายใจ เป็นลูกสาวของเศรษฐีเมืองบางกอก ที่ผู้คนในละแวกต่างกล่าวขานว่างามสะพรั่ง ด้วยผิวที่ผ่องใสและผมดำสลวย เสน่ห์อันละมุนของเธอนั้น ดึงดูดสายตาหนุ่มๆในละแวก ทว่าจิตใจของสายใจนั้นเรียบง่าย นางชื่นชอบการทำบุญ และทุกเช้าจะออกไปเก็บดอกบัว เพื่อถวายพระที่วัดเป็นประจำ เช้าตรู่วันหนึ่ง สายใจลุกขึ้นตั้งแต่ฟ้ายังมืด เธอถือกระจาดเดินไปยังท่าเรือ ก้าวขึ้นเรือที่แสนคุ้นเคย แล้วค่อยๆพายเรือไปยังบึงบัวที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านเล็กน้อย ที่นั่นดอกบัวบานสะพรั่ง รับแสงอาทิตย์แรกของวันเหมือนเกล็ดแก้วที่ประดับน้ำ สวยงามเหลือเกิน เธอพึมพำพลางมองดอกบัวที่ลอยอยู่รอบตัว ขณะที่สายใจกำลังเลือกดอกบัวอยู่ พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นดอกบัวดอกหนึ่งซึ่งแตกต่างจากดอกบัวทั่วไป ดอกบัวดอกนั้นมีสีเขียวมรกตล้ำลึก กลีบของมันระยิบระยับราวกับอัญมณี ท่ามกลางดอกบัวนับร้อย ดอกบัวดอกนี้ดูโดดเด่นเกินกว่าธรรมดา ราวกับแฝงด้วยมนต์ขลัง ทำไมดอกบัวดอกนี้ถึงมีสีเขียวมรกตแบบนี้นะ สายใจพูดขึ้นด้วยความสงสัย เธอพายเรือเข้าไปใกล้ๆ คอยเอื้อมมือออกไปสัมผัสกลีบดอกบัวสีเขียวมรกตนั้นอย่างระมัดระวัง ฮึม งั้นจะเด็ดไปไหว้พระสักหน่อยแล้วกัน เธอกล่าวเบาๆ แล้วเอื้อมมือเด็ดดอกบัวขึ้นมา พลางยิ้มกับความงดงามอันแปลกตาของมัน แต่แล้วทันทีที่เธอสัมผัสกับกลีบดอกบัว ร่างของสายใจก็เริ่มสั่นสะท้าน เธอรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติไป เอ๊ะ นี่มัน สายใจอุทาน ร่างกายของเธอเริ่มรู้สึกชาเหน็บ มือและเท้าของเธอเริ่มเปลี่ยนสีเขียว เหมือนกับสีของดอกบัวที่เธอถือ ผิวของเธอเริ่มกลายเป็นลายเกล็ดสีเขียวมรกต ผมดำสลวยที่เคยยาว ก็เริ่มหดสั้นลงทีละน้อย ร่างกายของเธอค่อยๆหดเล็กลง เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทุกส่วนอย่างช้าๆและเจ็บปวด นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้า นี่ข้ากำลังจะกลายเป็นอะไร สายใจร้องด้วยความตกใจและหวาดกลัว ทว่ากลับไม่มีใครได้ยิน ไม่จริง นี่มันคำสาปอะไรกัน สายใจรู้สึกได้ว่าตัวเองค่อยๆกลายเป็นกบ ร่างมนุษย์ที่เคยงดงามของเธอหายไปจนสิ้น ทิ้งไว้เพียงร่างกบสีเขียวมรกตนั่งอยู่บนใบบัวอย่างโดดเดี่ยว เธอพยายามกรีดร้อง แต่กลับมีเพียงเสียงกบที่ดังออกมาเบาๆเท่านั้น ไม่ ข้าต้องการความช่วยเหลือ สายใจพยายามพูด แต่ไม่มีคำพูดใดๆที่ออกมาเป็นถ้อยคำของมนุษย์อีกต่อไป เธอรู้สึกถึงความสิ้นหวัง ร้องไห้อยู่บนใบบัวท่ามกลางสายน้ำที่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอ ขณะที่เธอนั่งร้องไห้อยู่บนใบบัวนั้น จู่ๆเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นใต้สายน้ำ เจ้าถูกเลือกแล้ว เจ้าหญิงกบ จงรอเวลา รอจนกว่าจะมีผู้มีใจบริสุทธิ์มาช่วยปลดคำสาปให้เจ้า เสียงนั้นดังขึ้นแว่วๆคล้ายคำปลอบประโลม แต่ทิ้งไว้เพียงความสงสัยและความสิ้นหวังในหัวใจของสายใจ เธอทำได้เพียงรอคอยอยู่บนใบบัวท่ามกลางสายน้ำ หวังว่าสักวันจะมีผู้ช่วยเหลือ สายใจที่กลายเป็นกบสาวสีเขียวมรกตได้แต่นั่งบนใบบัว พลางมองรอบๆด้วยความหวาดกลัว เธอพยายามเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามที่อาจผ่านมา ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย สายใจตะโกน แต่สิ่งที่ออกมากลับเป็นเสียงกบอบๆที่ไม่มีใครเข้าใจ เธอมองไปรอบๆ หวังว่าจะมีใครได้ยินและช่วยพาเธอกลับบ้าน แต่ผืนน้ำยังคงเงียบสงบ ไร้ซึ่งผู้คน เรือของเธอที่ใช้พายมาเริ่มค่อยๆจมลงสู่ใต้น้ำ เหลือเพียงสายใจที่นั่งอยู่บนใบบัวใหญ่ลอยไปตามกระแสน้ำ นี่ข้าจะต้องอยู่ในสภาพนี้ตลอดไปหรือ สายใจคิด พลางน้ำตาไหล เธอไม่อาจเชื่อได้ว่าชีวิตของตนเองจะต้องมาพลิกผันเช่นนี้ ขณะที่เธอกำลังนั่งเศร้าและสิ้นหวังนั้น จู่ๆก็มีเสียงแว่วๆดังขึ้นมาจากใต้สายน้ำ เสียงนั้นนุ่มนวลและชวนหลอนในคราวเดียวกัน สายใจ สายใจ ใครกันน่ะ ใครอยู่ตรงนั้น สายใจหันซ้ายหันขวา มองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง หวังว่าเสียงนั้นอาจจะเป็นใครสักคนที่ได้ยินเสียงของเธอ เจ้าถูกเลือกโดยดอกบัวมรกต ดอกบัวแห่งโชคชะตาและคำสาป เจ้าคือผู้ที่ถูกลิขิตให้รอคอย จนกว่าจะมีผู้ใจบริสุทธิ์มาช่วยปลดคำสาป เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน จนทำให้สายใจตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวและความสับสน ข้าถูกเลือก ถูกเลือกให้ทำไมกัน แล้วทำไมข้าต้องกลายเป็นกบ สายใจเอ่ยถามด้วยความสับสน แต่ไม่มีคำตอบใดๆกลับมา นอกจากเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆรอบตัว สายใจมองไปยังสายน้ำที่เคยคุ้นเคย ตอนนี้ดูเงียบสงบ แต่แฝงไปด้วยความลี้ลับและเยือกเย็น เธอทำได้เพียงนั่งเศร้า และรอคอยสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อใด วันเวลาผ่านไป สายใจเริ่มทำความรู้จักกับสัตว์น้ำที่แวะเวียนมาทักทาย บางครั้งปลาตัวเล็กๆก็ว่ายน้ำมาใกล้ใบบัวที่เธอนั่งอยู่ เจ้ากบสีมรกต เจ้ากำลังนั่งเศร้าอะไรหรือ ปลาตัวเล็กตัวหนึ่งถามด้วยความสงสัย ข้าคือมนุษย์ ข้าไม่ได้เป็นกบจริงๆ สายใจตอบ แต่พลางมองปลาตัวเล็กที่ว่ายน้ำเข้ามาใกล้ มนุษย์เหรอ ข้าไม่เคยได้ยินคำว่ามนุษย์จะมีสีเขียวมรกตแบบนี้มาก่อน แต่ไม่เป็นไร เจ้าดูเศร้า ข้าจะมาเล่นกับเจ้าเอง ปลาตัวเล็กกล่าวอย่างร่าเริง ก่อนจะว่ายน้ำวนรอบใบบัวของเธอ ทำให้สายใจพอยิ้มออกมาบ้าง นกน้อยที่บินผ่านไป เห็นกบสาวนั่งเหงาอยู่บนใบบัวก็หยุดลงใกล้ๆ เจ้าไม่กระโดดลงน้ำไปเล่นบ้างหรือ นั่งนิ่งอยู่เช่นนี้คงจะเหงาแย่ ข้ากระโดดไปไม่ได้หรอก ข้าคือมนุษย์ ข้าเพียงแค่ถูกคำสาปให้กลายเป็นกบเท่านั้น สายใจอธิบายเสียงแผ่ว นกน้อยมองอย่างเห็นใจ ข้าไม่เข้าใจนักหรอก แต่ถ้าเจ้าอยากมีเพื่อน ข้าจะแวะมาหาทุกวันเพื่อให้เจ้าไม่เหงา การมีเพื่อนจากสัตว์น้ำต่างๆ ทำให้สายใจรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นเล็กน้อย แต่เธอก็ยังคงมีความเศร้าอยู่ลึกๆ เพราะคำสาปที่ไม่รู้ว่าจะคลายได้เมื่อใด ณ หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ ชานนท์ชายหนุ่มนักหาปลาผู้ขยันขันแข็ง เป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไป เขาอาศัยอยู่กับแม่ที่เจ็บป่วย มีชีวิตเรียบง่าย แม้ลำบากเขาจะต้องหาปลาและทำงานหนักทุกวัน เพื่อหาเงินมาซื้อยารักษาแม่ แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก แต่ชานนท์ก็ยังคงมีใจที่อ่อนโยน และมองโลกในแง่ดี เช้าตรู่วันหนึ่ง ชานนท์พายเรือออกไปหาปลาเช่นทุกวัน เขาคลี่แหออกและโยนลงน้ำไปด้วยท่าทีที่คล่องแคล่ว ขณะที่เขารอแหจมลงสู่ใต้น้ำ ดวงตาของเขาสอดส่ายไปทั่วผืนน้ำที่เงียบสงบ รอคอยให้แหเกาะติดปลา ขณะดึงแหขึ้นมาช้าๆ เขาก็สังเกตเห็นสิ่งแปลกตาบนใบบัวที่ลอยอยู่ใกล้ๆ มีบางสิ่งที่แวววาวเป็นประกายสะท้อนแสงแดดยามเช้า อะไรกัน เจ้ากบสีเขียวตัวนี้ดูแปลกตาจริง ชานนท์พูดเบาๆ ขณะที่เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้ใบบัว เขาเห็นกบสาวสีเขียวมรกตนั่งอยู่อย่างสงบ กบตัวนี้มีสีสันงดงาม และแปลกตาไปกว่ากบที่เขาเคยเห็นมาก่อน เจ้ากบตัวนี้ทำไมถึงมีสีเหมือนอัญมณีเช่นนี้ล่ะ ชานนท์พึมพำด้วยความประหลาดใจ และยิ้มออกมาเล็กน้อย ขณะที่เขายื่นมือไปใกล้ สายใจซึ่งตอนนี้อยู่ในร่างกบ ได้แต่จ้องมองเขาด้วยแววตาที่แฝงด้วยความเศร้าและสิ้นหวัง เธอพยายามสื่อสาร บอกให้เขารู้ว่าเธอไม่ใช่กบธรรมดา ทว่าความพยายามของเธอไร้ผล เพราะสิ่งที่ออกมาจากปากของเธอกลับเป็นเพียงเสียงอบๆ ชานนท์หัวเราะเบาๆ เจ้ากบ ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะกล้ามานั่งบนใบบัวเฉยๆแบบนี้ ไม่กลัวข้าจะจับเจ้าไปทำอาหารหรือไร สายใจทำได้เพียงมองเขาด้วยความหวัง แม้จะพูดไม่ได้ แต่เธอก็รู้สึกได้ว่าชายหนุ่มผู้นี้มีจิตใจดี และอาจเป็นผู้ที่ช่วยเธอให้หลุดพ้นจากคำสาปได้ เอาละ เจ้าคงไม่อยากถูกจับไป ข้าจะปล่อยเจ้าไว้ที่นี่แล้วกัน ชานนท์พูดด้วยรอยยิ้มก่อนจะพายเรือออกไป ทิ้งสายใจไว้บนใบบัวตามเดิม สายใจมองตามเรือที่แล่นห่างออกไปด้วยความเศร้า ได้โปรดเถอะกลับมาช่วยข้าด้วย เธอคิดในใจ แต่ทำได้เพียงเฝ้ารอคอยต่อไป ทุกวันที่ผ่านไป สายใจในร่างกบสีเขียวมรกตเฝ้ารออยู่บนใบบัว หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและรอคอย ชานนท์คือคนเดียวที่เธอเชื่อว่าอาจจะช่วยเธอให้หลุดพ้นจากคำสาปนี้ เธอเฝ้ามองสายน้ำและภาวนาว่าสักวันเขาจะกลับมา หลายวันต่อมา ในที่สุดชานนท์ก็พายเรือกลับมาที่บึงอีกครั้ง สายใจเห็นเรือของเขาแต่ไกล เธอกระโดดขึ้นลงด้วยความดีใจ ทันทีที่เขาเข้ามาใกล้ใบบัวของเธอ สายใจก็รีบกระโดดขึ้นไปบนเรือของเขาอย่างรวดเร็ว โอ้ เจ้ากบตัวเดิมนั่นเอง ชานนท์กล่าวอย่างแปลกใจ เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้ากำลังจะหาปลา ไม่ได้จะมาจับกบไปทำอาหารหรอกนะ เขาหัวเราะเบาๆ สายใจได้แต่นั่งมองเขาด้วยแววตาที่สิ้นหวัง แต่ลึกๆมีความหวังว่าเขาจะพาเธอไปด้วย ความคิดนี้ทำให้ชานนท์เริ่มสงสัย เจ้ากบตัวนี้แปลกจริงๆ ทำไมเจ้าดูเหมือนจะรู้ใจข้า ชานนท์พึมพำ เขามองกบสีมรกตที่จ้องมองเขาราวกับจะสื่ออะไรบางอย่าง ชานนท์ตัดสินใจพากบสาวกลับบ้าน เจ้าอยากจะไปกับข้าจริงๆใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นข้าจะพาเจ้าไปอยู่ที่บ้านของข้า คงดีกว่าปล่อยให้เจ้าอยู่ลำพังที่นี่ ชานนท์เอ่ยพลางยิ้ม แล้วพายเรือกลับบ้านพร้อมกับกบสีมรกตที่นั่งอยู่อย่างสงบข้างตัวเขา เมื่อมาถึงบ้าน ชานนท์จัดเตรียมสระน้ำเล็กๆข้างบ้าน เพื่อให้กบสาวได้อาศัยอยู่ที่นั่น เอาละ เจ้าจะได้อยู่ใกล้ๆข้า เผื่อวันไหนข้าจะพอจับปลาได้มากขึ้น จะได้แบ่งอาหารให้เจ้าบ้าง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเอ็นดู สายใจได้แต่มองเขาด้วยความซาบซึ้ง เธอรู้สึกว่าชานนท์คือคนที่อาจช่วยเธอให้พ้นคำสาปได้ แม้จะยังไม่มีคำตอบว่าคำสาปจะคลายได้อย่างไร แต่การได้อยู่ใกล้เขาทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจ เมื่อเข้าสู่ฤดูวางไข่ ชานนท์สังเกตเห็นว่ากบสาวของเขาดูมีท่าทีแปลกไป เธอได้ใช้เวลานานอยู่ในสระน้ำข้างบ้านที่เขาจัดไว้ให้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาพบว่าสระน้ำนี้มีไข่ใสๆหลายฟอง แต่สิ่งที่ทำให้ชานนท์ต้องตกตะลึงก็คือ ไข่เหล่านั้นมีประกายสีเขียวมรกตระยิบระยับ และบางฟองกลายเป็นเพชรพลอยเล็กๆ เปล่งประกายงดงาม นี่มันไข่กบอะไรถึงได้งามเช่นนี้ ชานนท์อุทานด้วยความประหลาดใจ เขาค่อยๆหยิบไข่ฟองหนึ่งขึ้นมาดู แสงจากไข่กระทบกับแสงอาทิตย์จนเปล่งประกายระยิบราวกับอัญมณี กบสาวที่อยู่ข้างๆ มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ และเอ่ยในใจ ข้าหวังว่าเจ้าจะใช้ไข่เหล่านี้ช่วยครอบครัวของเจ้าได้ สายใจในร่างกบสั่นศีรษะเล็กน้อย เหมือนจะบอกให้เขานำไข่เหล่านี้ไปขาย ชานนท์หันมามองกบสาว ราวกับเขาเข้าใจความหมายของเธอ เจ้ากบตัวนี้ช่างใจดีจริงๆ เจ้าจะให้ข้าเอาไข่พวกนี้ไปขายหรือ เขาพูดพลางหัวเราะเบาๆ แม้จะไม่ได้ยินคำตอบชัดเจน แต่เขารู้สึกว่ากบสาวต้องการตอบแทนเขาจริงๆ ข้าสัญญาว่าจะใช้เงินที่ได้จากไข่นี้มาดูแลแม่ของข้า แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังลำบาก ชานนท์กล่าวด้วยความซาบซึ้งใจ ในคืนนั้น ขณะที่ชานนท์นั่งมองไข่ที่เตรียมไว้สำหรับนำไปขาย ร่างของกบสาวก็เริ่มมีประกายแปลกๆ ลอยขึ้นจากผิวของเธอ ผิวหนังของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลง บางส่วนค่อยๆกลับเป็นผิวมนุษย์ ทว่าเธอยังคงมีลายสีเขียวมรกตที่แฝงอยู่บนผิว ทำให้ชานนท์ต้องตะลึง เจ้า เจ้าไม่ใช่กบธรรมดาจริงๆด้วย ชานนท์กล่าวอย่างตกใจ ขณะจ้องมองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น กบสาวที่กลายเป็นหญิงงามในชุดสีเขียวมรกตส่งยิ้มให้อย่างขอบคุณ ชานนท์ได้แต่มองเธอด้วยความอัศจรรย์ใจ มิอาจคาดคิดได้เลยว่ากบสาวที่เขาดูแลมาตลอด คือหญิงสาวงดงามที่ถูกต้องคำสาป ข้าขอบคุณเจ้ามาก ขอบคุณที่มีใจดี และช่วยเหลือข้า สายใจเอ่ยขึ้นเป็นครั้งแรก ชานนท์อึ้งและยิ้มออกมา เขายังไม่เข้าใจทุกสิ่ง แต่เขารู้ว่าหญิงสาวตรงหน้าเป็นผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และมีน้ำใจเช่นเดียวกัน ชานนท์ยืนอึ้ง เมื่อเห็นกบสาวที่เขาเลี้ยงดูมาตลอดหลายวัน ค่อยๆกลายเป็นหญิงสาวผู้งดงามนั่งอยู่ตรงหน้า ในตาของเธอเปล่งประกายผิวพรรณ มีลายสีเขียวมรกตแฝงอยู่ ชานนท์ถึงกับต้องถอยหลังเล็กน้อยด้วยความตกใจ นี่เจ้าคือกบสาวที่ข้าดูแลไว้จริงๆหรือ ชานนท์พูดเสียงเบา แต่สายตายังคงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ หญิงสาวยิ้มเล็กน้อยพลางพยักหน้า ใช่ ข้าเอง ข้าเป็นกบที่เจ้าเลี้ยงดู ข้าชื่อสายใจ เป็นหญิงที่ถูกคำสาปให้กลายเป็นกบ เพราะบังเอิญเด็ดดอกบัวมรกตต้องห้ามขึ้นมา ชานนท์ยังไม่หายจากความตื่นตะลึง แต่ก็ตั้งใจฟังในสิ่งที่สายใจเล่า คือข้าถูกคำสาปให้กลายเป็นกบโดยไร้ความหวังที่จะกลับมาเป็นมนุษย์ จนกระทั่งได้พบเจ้า สายใจเอ่ยต่อ เพราะเจ้ามีใจที่บริสุทธิ์และคอยช่วยเหลือข้าโดยไม่มีข้อแม้ คำสาปจึงค่อยๆคลายลง เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าอยากขอบคุณเจ้ามากแค่ไหน ชานนท์นิ่งฟังและรู้สึกอบอุ่นในใจที่เขาสามารถช่วยเธอได้ ข้าเองก็ดีใจที่ได้ช่วยเจ้า ข้าไม่เคยรู้เลยว่าเจ้าเป็นหญิงสาวที่งดงามและมีชะตากรรมอันน่าเศร้าเช่นนี้ สายใจยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ก่อนจะหยิบไข่สีเขียวมรกตที่เหลือออกมาจากตะกร้า ข้ามีสิ่งหนึ่งที่อยากขอร้องเจ้าอีกครั้ง นี่คือไข่ที่ข้าวางไว้ มันไม่ใช่แค่ไข่กบธรรมดา แต่มีพลังจากคำสาป ข้าขอให้เจ้าช่วยนำไข่เหล่านี้ไปขายในตลาด เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือแม่ของเจ้า และคนในหมู่บ้านที่กำลังลำบาก ชานนท์ฟังด้วยความซาบซึ้งและพยักหน้า ข้าสัญญา ข้าจะใช้เงินจากไข่เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์แก่ทุกคน ข้าขอบคุณที่เจ้ามีน้ำใจแก่ข้าเช่นกัน สายใจกล่าวด้วยความหวัง ข้าเชื่อว่าความดีและน้ำใจของเจ้าจะช่วยให้คำสาปคลายลง จนข้ากลับมาเป็นมนุษย์ได้เต็มตัวสักวัน ชานนท์มองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความนับถือและตั้งใจ เขาเอื้อมมือแตะไหล่สายใจเบาๆ ข้าจะทำตามที่เจ้าขอ ข้าจะช่วยให้เจ้าเป็นอิสระจากคำสาปนี้ให้ได้ ทั้งสองสบตากันอย่างเข้าใจ ขณะที่แสงอาทิตย์ค่อยๆสาดส่องลงมาราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังใหม่ที่เริ่มต้น วันเวลาผ่านไป ความดีของชานนท์ในการช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน และการนำเงินจากการขายไข่กบสีมรกตไปใช้ในทางที่มีประโยชน์ ทำให้คำสาปของสายใจค่อยๆคลายลง ทุกครั้งที่ชานนท์ทำความดีและแบ่งปันกับชาวบ้าน ลายสีเขียวมรกตบนผิวของสายใจก็จางลงทีละน้อย และในวันหนึ่งคำสาปที่ผูกมัดสายใจไว้ก็หายไปอย่างสิ้นเชิง ร่างของเธอกลับคืนเป็นมนุษย์สมบูรณ์อีกครั้ง ผิวของเธอกลับมาเรียบเนียนดังเดิม สายใจยืนมองตัวเองอย่างตื่นตะลึงและดีใจ ข้ากลับมาเป็นมนุษย์แล้ว เธอพึมพำด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข ชานนท์ที่ยืนมองอยู่ยิ้มกว้าง เจ้าสมควรได้สิ่งนี้สายใจ ความดีและน้ำใจของเจ้าช่วยให้คำสาปนี้คลายลง ข้ายินดีด้วยจริงๆ สายใจรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในความดีของชานนท์ เธอขออยู่ช่วยดูแลแม่ของชานนท์ที่ยังเจ็บป่วยอยู่ และค่อยๆเรียนรู้วิถีชีวิตที่เรียบง่ายในหมู่บ้าน รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ที่นี่ไม่เหมือนบ้านของข้าที่บางกอกเลย แต่มันอบอุ่นใจอย่างที่ข้าไม่เคยรู้สึกมาก่อน สายใจพูดกับชานนท์ขณะนั่งซักผ้าอยู่ข้างๆแม่ของเขา ข้ายินดีที่เจ้าชอบที่นี่ แม้จะไม่หรูหรา แต่ที่นี่มีครอบครัว และคนที่รักเจ้า สายใจยิ้มและมองชานนท์ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึก ทั้งสองเริ่มผูกพันและใกล้ชิดกันมากขึ้นในทุกๆวัน ข่าวการหายไปของสายใจ ลูกสาวเศรษฐีจากบางกอก เริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมือง พ่อและแม่ของสายใจ ซึ่งเป็นผู้มีอันจะกิน ร้อนใจเป็นอย่างมาก เมื่อไม่สามารถหาตัวลูกสาวเจอ พวกเขาส่งคนออกตามหาทุกที่ จนในที่สุดได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่า สายใจอาศัยอยู่กับชายหนุ่มนักหาปลาผู้ยากไร้ในหมู่บ้านริมน้ำ ด้วยความโกรธและเป็นห่วง ครอบครัวของสายใจจึงรีบเดินทางมายังหมู่บ้านนั้นทันที พร้อมคนติดตามจำนวนหนึ่ง เมื่อมาถึง พวกเขาเห็นสายใจนั่งอยู่กับชานนท์และแม่ของเขา พ่อของสายใจเดินตรงเข้าไปหาชานนท์ด้วยท่าทีที่เกรี้ยวกราด เจ้าหนุ่ม เจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงลักพาตัวลูกสาวข้ามา พ่อของสายใจพูดเสียงดัง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ ส่งตัวลูกสาวข้าคืนมาเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นข้าจะพาเจ้าส่งทางการ ชานนท์มองหน้าครอบครัวของสายใจด้วยความตกใจและสับสน แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร สายใจก็ลุกขึ้นมาขวางระหว่างพ่อของเธอกับชานนท์ พ่อ ท่านเข้าใจผิด ชานนท์ไม่ได้ลักพาตัวข้ามา สายใจพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะคำสาปที่ข้าถูกต้องจากดอกบัวสีมรกต ข้ากลายเป็นกบ และชานนท์เป็นคนที่ช่วยคลายคำสาปนี้ให้ข้า แม่ของสายใจเบิกตากว้างด้วยความตกใจ จะพูดอะไรน่ะสายใจ นี่เจ้าจะบอกว่าเจ้ากลายเป็นกบ มันจะเป็นไปได้อย่างไร สายใจพยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมด ทั้งคำสาปจากดอกบัวสีมรกต และการที่เธอกลายเป็นกบอยู่หลายวัน รวมถึงการที่ชานนท์ดูแลเธอและช่วยเหลือโดยที่ไม่รู้ว่าเธอเป็นหญิงสาว แม่ พ่อ ข้าไม่ได้หายไปไหน ข้าอยู่ที่นี่ตลอดเวลา และชานนท์ก็ไม่ได้ทำอะไรข้าเลย เขาดูแลข้า ช่วยคลายคำสาปให้ข้า กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง สายใจย้ำด้วยความจริงใจ พ่อของสายใจยังคงมองชานนท์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระแวง จะให้พ่อเชื่อได้อย่างไร ว่าชายคนนี้ไม่ได้หลอกลวงเจ้า หรือแกล้งทำเป็นมีบุญคุณเพื่อให้เจ้าติดใจ ชานนท์สูดลมหายใจลึก ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ ข้าสาบานด้วยความจริงใจ ข้าไม่เคยคิดจะหลอกลวงสายใจเลย ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางคือใคร ข้าเพียงแต่ทำตามที่นางขอ ให้ข้าได้นำไข่สีมรกตของนางไปขายเพื่อหาเงินช่วยคนในหมู่บ้าน แม่ของสายใจเริ่มรู้สึกสงสารชานนท์และเริ่มลังเล และเจ้าวางแผนอะไรกับลูกสาวข้าหรือไม่ สายใจเอ่ยขึ้นด้วยความหนักแน่น พ่อแม่โปรดเชื่อใจข้า ชานนท์ไม่ได้ต้องการสิ่งใดจากข้าเลย ข้าเลือกที่จะอยู่ที่นี่ เพราะข้ารู้สึกถึงความอบอุ่นใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทั้งพ่อและแม่ของสายใจยังคงสงสัย แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของลูกสาว พวกเขาเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย ถึงแม้จะยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมด แต่พวกเขารับฟังสายใจด้วยความระมัดระวังมากขึ้น ชานนท์รู้ดีว่าการทำให้ครอบครัวของสายใจยอมรับนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เขาตัดสินใจที่จะพิสูจน์ตัวเองให้พ่อกับแม่สายใจเห็นว่าเขาเป็นคนจริงใจและบริสุทธิ์ใจจริงๆ เขาเริ่มต้นด้วยการพาสายใจไปทำบุญที่วัด โดยชวนพ่อและแม่ของสายใจมาด้วย เพื่อให้พวกเขาได้เห็นด้วยตาของตนเอง ที่วัด ชานนท์และสายใจช่วยกันจัดสำรับอาหารและถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์ เขาอธิษฐานด้วยใจที่เปี่ยมไปด้วยความตั้งใจ บอกกับพ่อและแม่สายใจว่า เขาเพียงต้องการทำความดีเพื่อสะสมบุญและตอบแทนให้ชีวิตได้พบกับสายใจ ข้าทำทุกอย่างนี้ด้วยความเต็มใจ มิได้ต้องการสิ่งใดตอบแทน ข้าต้องการให้พวกท่านเห็นว่าข้ารักและเคารพในตัวสายใจ และจะทำทุกอย่างเพื่อดูแลนาง ชานนท์กล่าวด้วยความจริงใจ พลางหันไปมองสายใจที่ยิ้มให้กำลังใจ นอกจากการทำบุญแล้ว ชานนท์ยังพาสายใจไปช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังลำบาก ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเกี่ยวข้าว ดูแลคนชรา หรือซ่อมแซมบ้านเรือน เขาทำสิ่งนี้ด้วยความตั้งใจ และพ่อแม่ของสายใจก็ได้เห็นถึงความอ่อนน้อมและความเป็นคนดีของเขา เจ้าเป็นคนขยันและใจกว้างจริงๆ พ่อของสายใจเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าทำเพื่อสายใจและไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ชานนท์ยิ้มเล็กๆก่อนตอบ ข้าเพียงอยากให้สายใจมีชีวิตที่มีความสุข หากนางเลือกอยู่กับข้า ข้าสัญญาว่าจะดูแลนางอย่างดีที่สุด และแม่ของสายใจเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ข้าเริ่มเข้าใจแล้วว่าเจ้ามีความจริงใจต่อสายใจจริงๆ นับแต่นี้ไปเราจะไม่กีดกันเจ้าอีก ขอให้เจ้ารักษาสัญญานี้ไว้ ชานนท์พยักหน้า รับคำด้วยความเคารพและสำนึกในน้ำใจของครอบครัวสายใจ ความพยายามและความดีของเขาได้พิสูจน์ให้พ่อแม่สายใจเห็น และได้รับความไว้ใจจากพวกเขาในที่สุด หลังจากที่ครอบครัวของสายใจเห็นถึงความจริงใจและความดีของชานนท์ ในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับและอนุญาตให้สายใจใช้ชีวิตร่วมกับชานนท์ สายใจรู้สึกซาบซึ้งใจและกล่าวขอบคุณพ่อแม่ของเธอด้วยรอยยิ้ม ข้าสัญญาว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเรียบง่ายตามที่หัวใจของข้าต้องการ สายใจกล่าวพลางหันมามองชานนท์ด้วยสายตาที่อ่อนโยน ชานนท์จับมือสายใจเบาๆ ข้าสัญญาข้าจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุด ไม่มีวันปล่อยให้เจ้าลำบาก ข้าจะทำงานหาเลี้ยงครอบครัวด้วยความซื่อสัตย์ พ่อของสายใจพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ถ้าเจ้ารักษาสัญญาได้ พ่อก็จะไม่ห่วงอะไรอีกแล้ว ขอให้เจ้าทั้งสองมีความสุข จากนั้นชานนท์และสายใจจึงเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอย่างเรียบง่าย ทั้งสองช่วยกันทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ชานนท์ยังคงออกไปหาปลาในยามเช้า ส่วนสายใจคอยดูแลบ้าน ดูแลแม่ของชานนท์ บางวันก็ไปช่วยงานในชุมชนด้วยความตั้งใจ ความรักและความอบอุ่นของพวกเขากลายเป็นที่ชื่นชมในหมู่บ้าน หนุ่มๆหลายคนต่างพากันอิจฉาที่ชานนท์ได้ภรรยางามและมีฐานะ แต่ไม่มีใครสักคนที่อิจฉาชานนท์ไปมากกว่าการชื่นชมในความซื่อสัตย์และการมีน้ำใจของเขาที่ทำให้สายใจเลือกใช้ชีวิตกับเขา ข้าช่างโชคดีที่ได้พบเจ้า สายใจ ชานนท์เอ่ยขึ้นในคืนหนึ่ง ขณะที่นั่งมองดาวด้วยกัน แต่ข้าก็เชื่อว่าความโชคดีนี้เกิดจากความดีของท่านเช่นกัน ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านและร่วมสร้างชีวิตที่งดงามนี้ไปด้วยกัน ทั้งสองจึงครองรักกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางชีวิตที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น